สวัสดีค่ะ Welcome to I Like English รายการที่จะทำให้คุณชอบภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องเกี่ยวกับประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ The Lord Buddha's History ตอนที่ 7 ในหัวข้อ The Day of the Triple Gems หรือวันแห่งพระรัตนตรัย ซึ่งความรู้นั้นคืออะไร มีศัพท์ที่น่าสนใจอะไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันกับวิทยากรรับเชิญของเราในวันนี้ อาจารย์คันได้ในช่วงหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คัน
สวัสดีครับ Star.
Today we'll continue to talk about the Lord Buddha's history, part 7.
Yes, last time we talked about the ultimate knowledge was discovered, and today the topic is the day of the triple gems.
คราวที่แล้วเราพูดเรื่องความรู้อันสูงสุดที่ได้รับการค้นพบไปแล้ว และวันนี้เราจะพูดเรื่องวันแห่งพระรัตนตรัยค่ะ
The Lord Buddha boundless compassion moves him to teach sentient beings to end suffering and attain the everlasting bliss of Nibbana.
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีเมตตาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่านจึงได้สอนสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ และเข้าถึงความสุขอันไม่มีประมาณในพระนิพพาน Boundless แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด Compassion แปลว่าเมตตา Everlasting แปลว่าตลอดกาล และ Bliss แปลว่าความสุขอันล้นพ้นค่ะ
He has penetrated the whole truth. He can see through all sentient beings in terms of their nature, temperaments, defilements, and intelligence.
ท่านได้รู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรมทั้งปวง สามารถเห็นตลอดในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในด้านของธรรมชาติ อารมณ์ ความรู้สึก กิเลส และสติปัญญา Penetrate แปลว่าแทงตลอด Temperament แปลว่า อารมณ์ ความรู้สึก Defilement แปลว่า กิเลส และ Intelligent แปลว่า สติปัญญาค่ะ
He chooses a particular Dharma lecture to teach each person so that the person can attain Dharma easily.
ท่านได้เลือกหัวข้อธรรมเฉพาะสำหรับแต่ละบุคคลในการเทศสอน เพื่อที่บุคคลเหล่านั้นจะได้บรรลุธรรมได้อย่างง่ายดาย
And he knew that time the five ascetics were ready for enlightenment. Therefore, he set out for the deer park in order to teach them.
และท่านก็รู้ว่าในเวลานั้นปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีความพร้อมที่จะบรรลุธรรม ดังนั้นท่านจึงได้ดำเนินไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อที่จะไปเทศสอนพวกเขา Ascetic แปลว่านักบวช
That day, on the 15th day of the 8th waxing moon, our Lord Buddha gave the first Dharma lecture called Dharma Chakkapavattana Sutta.
และในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้พระราชทานปฐมเทศนาที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
The ascetic Kondanna attained the Dharma eye. Therefore, he was the first person to prove the fact that whoever practices according to the Lord Buddha's teachings can attain the Dharma surely.
พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม ดังนั้นท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นทนายแก่พระพุทธศาสนาเป็นคนแรกที่พิสูจน์ความจริงที่ว่าใครก็ตามได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว สามารถเข้าถึงธรรมได้อย่างแน่นอน Dhamma Eye แปลว่าธรรมจักษุ Proof แปลว่าพิสูจน์ Practice แปลว่าปฏิบัติ
The day that Kondanna, the first Buddhist monk, was also the day that the Triple Gems was completed, which are the Buddha, the Dharma, the Sangha came into being. We call this day Asala Puja Day, or the day of the Triple Gems.
ค่ะในวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้เป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนานั้น เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สามซึ่งคือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ซึ่งเราเรียกวันนี้ว่าวันอาสาฬหบูชา หรือวันแห่งพระรัตนตรัยค่ะ Triple Gems แปลว่าพระรัตนตรัย
Next, we will continue talk about the Lord Buddha founded Buddhism. Don't forget to follow us.
ตอนต่อไปเราจะมาติดตามเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นสุดยอดแห่งบรมครูอย่าลืมติดตามกันนะคะ
Today we've got a lot of vocabulary about the day of the Triple Gems. For example, boundless,
ไม่มีที่สิ้นสุด
boundless,
ไม่มีที่สิ้นสุด
compassion,
เมตตา
compassion,
เมตตา
everlasting,
ตลอดกาล
everlasting,
ตลอดกาล
bliss,
ความสุขอันล้นพ้น
bliss,
ความสุขอันล้นพ้น
temperament,
อารมณ์ความรู้สึก
temperament,
อารมณ์ความรู้สึก
intelligence,
สติปัญญา
intelligence,
สติปัญญา
aesthetic,
นักบวช
aesthetic,
นักบวช
Dharma eye,
ธรรมจักษุ
Dharma eye,
ธรรมจักษุ
triple gems,
พระรัตนตรัย
triple gems.
พระรัตนตรัย สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์และวิธีการอธิบายเรื่อง วันแห่งพระรัตนตรัยอย่างง่ายๆหมั่นทบทวนกัน เพื่อจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ
Well, that's all we have time for today. Just always tell yourself that I like English.
I like English.
See you next time. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ